พาทุกคนเข้ามาดูต้นไม้ ไม้มันมีหลายชนิดแต่ตรงนี้มันเป็นไม้ยางค่ะทุกคนค่ะ ปีนี้คนที่มียางพารานะทุกคนนะ จะมีรายได้ที่ดีงดงามเนาะหลังจากหลายๆปีสองสามปีที่ผ่านมายางพาราไม่มีราคา ยางพาราเริ่มเถิบขึ้นมาแล้วค่ะ ราคายางวันนี้ก็โลหนึ่งหกสิบกว่าบาทนะคะ ทุกคนค่ะ ไม้ในสวนเราเนี่ยมันก็จะมีไม้หลากหลายชนิดนะทุกคนนะแต่เราก็ปลูกยางพาราเนาะก็มีกล้วยด้วยนะทุกคนนะวันนี้เช้าๆเนาะพาเข้าสวนดู เราปลูกไม้มีทั้งอันไม้ยางอ่อนและไม้ยางแก่เนาะของเราเนาะอันนี้ยางแก่ การปลูกไม้นะทุกคนคะเราปลูกไม้ ไม้ให้มันเป็นรุ่นๆไป ถ้าแก่แบบนี้เนาะเราก็รอที่จะ ขายไม้เข้าโรงงานนะคะ ทุกคนนะ แล้วก็ไอ้ยางอ่อนเนี่ยพอเราขายปุ๊บยางอ่อนเนี่ยมันก็จะมี อ่าการ สร้างรายได้ต่อเนื่องนะทุกคนนะเราก็จะมาตัดยางอ่อนเนาะเพื่อเพื่อให้ยางอ่อนของเรา อ่าได้ทดแทนกับยางที่แก่ๆแบบนี้ที่เราจะต้องตัดต้นมันขายนะทุกคนนะเพราะว่ามันแก่ๆแล้วน้ำยางไม่ออกนะทุกคนถึงยางจะมีราคาแต่ก็หมดสิทธิ์ที่จะมีรายได้นะทุกคนนะก็รอขายไม้ยางไปนะตามกาลเวลาของมันเนาะและอีกอย่างหนึ่งปลูกไม้อย่าปลูกอย่างเดียวนะอันนี้ต้นสะเดานะทุกคนนะต้นสะเดาเราก็ปลูกอย่างนี้แซมแซมไปทุกคนค่ะแซมแซมไปทำสวนเกษตรอันนี้จะเป็นไม้สะเดาเนาะไม้สะเดานี้ก็จะเป็นไม้ที่ โรงงานต้องการนะแต่ว่า น่าจะเอาไปทำ ไม้แปลนนะไม้สะเดาเนาะ อ๋อยังไม่ได้เคยได้ยินเนาะว่าไม้สะเดาเอาไปทำเสาบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นไม้แดงเนี่ยเขาจะทำเสาบ้านนะทุกคนค่ะนี่ไม้แดงของเราอันนี้ไม้แดงนี่จะโตไวสูงสูงเท่ากับไม้ยางเลยหลังๆจากที่ เราปลูกหลังหลังเนาะหลังหลังไม้ไม้ยางนะทุกคนนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะพาทุกคนเข้าสวนปลูกไปเลยค่ะนะปลูกมะพร้าวด้วยนะในสวนเราก็ปลูกปลูกปนๆไปนะคะแต่ อ่าที่แน่ๆถ้าปลูกยางอย่างที่เราบอกปลูกเป็นรุ่นๆไปนะคะพอรุ่นยางแก่ตรงนี้เสร็จใช่ไหมคะทุกคนค่ะเราก็จะได้มาตัดยางอ่อนนะทุกคนนะเราปลูกแบบนี้เราหนึ่งรายได้เราจะมีอย่างต่อเนื่องเนาะจะไม่ขาดตอนนะทุกคนนะคลิปนี้นะคะทักทายเพื่อนๆทุกคนเนาะหวังว่าทุกคนจะทำเกษตรแบบมีความสุขแล้วก็ทำแบบผสมปนเปเพื่อให้ได้แต่ละอย่างออกมาเป็น เป็นรอบๆไปนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะทุกคนจ๋าโชคดีจ้าบ๊ายบายเช้าๆ